สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 3 มีนาคม กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันนี้มีมาฝากทั้งหมด 5 EP 5 ตัวเน้น และตอนนี้ท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 2 เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ 2 เป็นการพบกันระหว่างแบรดกับเรออาฟ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูล2พูดูแฮนดิแคป แบรดกับเรออาฟแข่งขันกันตอน 3 ทุ่มตรง เป็นศึกลีกเอิงฝรั่งเศส แบรดเปิดราคาอยู่ที่ครึ่งควบลูก แบรดกับเรออาฟจะว่าไปแล้วชื่อชั้นทีมพวกเขาระดับใกล้เคียงกัน แต่เกมนี้ตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้ในตารางลีก มีความแตกต่างกันมากนะแรงจูงใจในการเล่น การบวกเพิ่ม3คะแนนคงมีเหมือนกัน แต่เป้าหมายไม่เหมือนกัน แต่อะไรจะเป็นยังไงรายละเอียดเดี๋ยวเราไปไล่ดูกันนะ ตารางลีกผลงานการลงทุนการเจอกัน ตัวพูตัวแฮนดิแคปบทสรุปจากบอลโอเค ไปลุยกันเลย เริ่มต้นที่ในตารางลีก ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ แบรดคือทีมรองจ่าฝูงครับ ฟังไม่ผิด ทีมรองจ่าฝูง อันดับที่ 2 มีอยู่ 43 คะแนน เรื่องการลุ้นแชมป์ลีกไม่ต้องพูดถึง เพราะคงเป็นไปได้ยาก ด้วยมีคะแนนตามหลังมากถึง 12 คะแนนกับเปแอสเช แต่แค่เพียงจบด้วยการเป็นรองจ่าฝูงรองแชมป์ลีก พวกเขาก็จะได้รางวัลใหญ่มากๆ ก็คือพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก บอกเลยครับว่าทีมอย่างโมนาโก ทีมอย่างนีส ทีมอย่างลิว ก็คงจะไม่ยอมให้จบแบบนั้นได้โดยง่าย ฉะนั้นแบดเองยังคงต้องทำงานอย่างหนัก มุ่งมั่นอย่างหนัก ในการเก็บแต้มเก็บคะแนน เพื่อที่จะกอบโกยรักษาระยะห่างต่อไป นี่คือเป้าหมายของพวกเขา ในขณะที่เลออาฟเป็นทีมอันดับที่ 14 ของตารางมีอยู่ 24 คะแนน แน่นอน คงไม่ต้องพูดกันมากมาย ถึงจะอยู่ในพื้นที่ปลอดภัย แต่คะแนนบอกเลย พร้อมที่จะหลุด พร้อมที่จะไปยืนร่วมวงไพบูลย์กับโซนท้ายตารางได้ตลอดเวลา ด้วยระยะห่างมีแค่ 2 คะแนนนะ แล้วขออภัยด้วยระยะห่างประมาณนั้น 2 คะแนน หรือถ้าจะต่ำกว่านั้นก็อาจจะมีสัก 7 คะแนน ซึ่งมันก็ไม่ได้มากมายอะไรเลย กับการที่ทุกๆทีมในโซนท้าย พยายามเร่งเครื่อง พยายามเน้น ใครทำได้ ใครชนะได้ ใครเก็บแต้มได้ก็มีโอกาสอยู่รอดมากขึ้น และนั่นคือเป้าหมายของเลออาร์มทีมโซนท้ายตาราง และนี่คือการเจอกันของทีมอันดับที่ 2 รองจ่าฝูงกับทีมอันดับที่ 14 โซนหนีการตกชั้น ผลงาน 5 เกมหลังสุดของแบดพวกเขาชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 จะบอกว่าดีก็ดูได้นะ ถ้าเราวัดจากสิ่งที่แบดเป็นมาตรฐานที่แบดอยู่ ซึ่งแน่นอนเป็นรองทีมอื่นๆทำได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้ว แต่ถ้ามองว่าอยู่ในฐานะรองจ่าฝูง อยู่ในฐานะที่ทีมกำลังจะหาลู่ทางมาเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ย แบดอาจจะต้องทำได้ดีกว่านี้ แต่เมื่อดูรายละเอียดนี้ดีกว่า แต่เมื่อดูรายละเอียดเนี่ย ใน 5 เกมหลังเนี่ย แบดเจองานหนักอย่างน้อยก็ 3 เกมเลยนะ ชนะมักเซ เสมอนีส และแพ้เปแอสเชในเกมบอลถ้วย เอานะ เพื่อนๆคิดว่าไง แบดโอเคไหม การลงทุนกำไร 2 เกม ขาดทุน 2 เกม เจ้า 1 เกม ไม่บวกแต่ก็ไม่ลบ ส่วนเลออาฟ ผลงาน 5 เกมหลังสุด สมแล้วกับเป็นทีมโซนท้าย ที่ยังต้องลุ้นหนีการตกชั้นต่อไป เสมอ 1 แพ้ 4 จู่ๆก็แผ่ว จู่ๆก็ร่วง ก่อนหน้านี้ก็ยังเป็นทีมเหนียวแน่นแพ้ยาก ถึงได้แบบรอยตัวอยู่ตอนนี้ไม่ยังไม่ถึงขั้นขีดอันตรายอ่ะ แต่ถ้าเป็นผลงานตอนนี้นะ แล้วยังอยู่อย่างนี้ยังจมอยู่อย่างนี้นะ มีโอกาสเลยแหละ การลงทุนไม่ต้องพูดถึงครับกำไรเกมเดียวขาดทุนไป4เกม ลบเต็มเต็มขาดทุนเต็มเต็ม เปรียบเทียบกันมันเห็นได้ชัดเลยครับแบดดีกว่า ทั้งผลงานและการลงทุน ยิ่งอันดับและคะแนนในตารางเมื่อสักครู่ มันอยู่กันคนละขั้ว และถ้าจะถามว่าทีมใดทีมหนึ่งจะทำได้ตามเป้าหมายที่วางไว้ มันก็น่าจะเป็นแบดนะ การเจอกัน 5 เกมหลังสุด แบดชนะ 2 ครั้ง เรืออัพชนะ 1 ครั้ง แล้วก็เสมอกันไป 2 ครั้งนะ การเจอกันดูแล้วนี่ก้ำก้ำกึ่งกึ่งไม่ได้มีใครเหนือกว่ากันนะ ที่เหลือนั่นแหละ ที่ดูแล้วทรงแบดดีกว่านะ อันนี้โดยบอลโอเคมองนะ ยังคิดว่าทรงแบดดีกว่าในข้อมูลพื้นฐาน มาส่องพูด้วยแฮนดิแคป ส่องพูด้วยแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง5ราย ปรากฏว่าวันนี้พูเจ้าเลือกอยู่กับแบรด ปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องเจ้าบ้านแบรด ช่องเสมอขึ้น3ลง1ไม่ขยับ1ช่องทีมเยือนขึ้น4ลง1เพราะนั้นพูหลักๆที่ยืนชัดๆเหมือนกัน5รายครบถ้วนอยู่ที่ช่องเจ้าบ้านแบรด แฮนดิแคปเป็นแบรดต่อครึ่งครบลูก เจ้าก็ยังเลือกอยู่กับเจ้าบ้านบอลต่อแบรด ปรับราคาลดลงหมดเลย5รายครบถ้วน ปรับเพิ่มขึ้นหมดเลยช่อง เลออาร์บอลรองทีมเยือน เพราะนั้นด้วยพูลนี้ด้วยแฮนดิแคปนี้ อยู่กับแบดอย่างชัดเจน มั่นใจว่าแบดจะชนะ ในเมื่อบอลมันจะชนะมันต้องกินแฮนดิแคปนี้ได้อยู่แล้วแหละ และเอา2สิ่งนี้ไปบวกรวมกับข้อมูลพื้นฐาน ที่ดูยังไง แบดก็ดูโอเคกว่า อย่างที่บอกครับ ทั้งตารางลีก ทั้งแรงจูงใจในการเล่น ทั้งฟอร์มการเล่น ทั้งการลงทุน แบดใช่กว่าเยอะ เมื่อเป็นอย่างนี้ครับ บอลโอเคก็คงไม่ลังเล ใจที่จะหยิบแบด มาเป็นทีเด็ดตัวเล่นสุด10ดาว ทั้งที่โดยส่วนตัวแล้วคงต้องบอกว่าศึกลีกเอิงฝรั่งเศสเนี่ย เป็นศึกที่ดูยากอยู่นะ เป็นศึกที่ดูยากอยู่ ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะดูไม่ได้ แต่มันก็ดูยากกว่า พวกกันโชพวกบุนเดส พวกลาลิก้า พวกพรีเมียร์ คือที่บอกว่ายากกว่าตรงที่ ความแน่นอน ความเสมอต้นเสมอปลายเนี่ย ของแต่ละทีมเนี่ย มันบอกเลยว่ามันมีอาการแขว่งเยอะ แต่วันนี้ขอหยิบแบดเป็นตัว10ดาว เป็นตัวมั่นใจส่วนเน้นส่วนตัวที่2 ใน EP 2 ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ และนี่คือตัวเดียวในศึกลีกเอิงด้วย และบอกเลยว่าศึกลีกเอิงนี่นานๆทีจะมา ถ้าไม่เจ็บมันเป็นจริงๆ บางทีบอลโอเคถ้าจะไม่หยิบมาเลย แต่วันนี้ขอเถอะ แมท นะครับ วางใส่ต่อแมทนะ ส่วนท่านใดยังไม่ได้รับฟัง EP 1 EP 3 EP 4 EP 5 ก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วนขอบคุณมากๆครับ